แก้วปวกเขียว ปวกเงิน ปวกชมพู ลักษณะพรหมสามหน้า ปวกพันชั้น จากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ ของดีหายากที่รวมพลังด้านดีไว้ครบทั้งสามด้าน สุขภาพโชคลาภและความรัก เหมาะสำหรับผู้ที่แสวงหาความสมบูรณ์ในชีวิตอย่างแท้จริง เนื้อปวกเขียวเป็นสีเขียวอ่อนดูละมุนนุ่มนวล เข้าตำราพรหมสามหน้าปวกพันชั้นค่ะ ขนาดเม็ด สองจุดสี่ คูณ สามจุดหนึ่ง เซนติเมตร ขนาดพอเหมาะสำหรับทำจี้ห้อยคอ กำไลข้อมือ หรือว่าพกติดตัวเป็นเครื่องราง หรือวางบูชาไว้บนโต๊ะทำงานหิ้งพระเพื่อเสริมพลังรอบด้านให้กับชีวิตค่ะ เม็ดนี้มีครบทั้งปวกเขียว ปวกเงิน ปวกชมพู และมีความพิเศษจัดว่าเข้าตำราพรหมสามหน้าที่มีลักษณะเรียงเป็นพันชั้นพรหม ถือเป็นระดับสูงในหมวดเครื่องรางแก้วตระกูลปวกค่ะ ปวกเขียวพลังแห่งชีวิตสุขภาพแข็งแรง ปวกเขียวเปรียบดั่งพลังแห่งธรรมชาติ บางตำราเปรียบกับหัวใจของพระพรหม เสริมสุขภาพให้แข็งแรง ฟื้นตัวไว เสริมอายุขัยยืนยาวชีวิตสงบร่มเย็น ช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกาย เหมาะกับผู้ที่ป่วยบ่อยพักผ่อนไม่เพียงพอหรือทำงานหนัก ปวกเงิน พลังแห่งโชคลาภและทรัพย์สิน แสงเงินแวววาวในเนื้อแก้วเสมือนเส้นทางทรัพย์ที่ไหลมาไม่ขาด เสริมดวงด้านการเงิน เรียกโชคลาภค้าขายดี เจรจาราบรื่น เสริมบารมีในหน้าที่การงาน เหมาะกับเจ้าของธุรกิจนักเจรจาหรือว่าพ่อค้าแม่ขายค่ะ ปวกชมพู พลังแห่งเมตตาและความรัก สีชมพูในเนื้อปวกเสริมพลังเมตตา มักใช้บูชาเสริมเสน่ห์ปรับจิตใจให้อ่อนโยน เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ส่งเสริมความรักความเข้าใจในครอบครัว คู่ครองและผู้คนรอบข้าง ป้องกันภัยจากพลังลบ คนคิดร้ายใจดำจะอ่อนกำลังลง เม็ดนี้ถือว่าครบเครื่องไม่ต้องแยกพกหลายสี พลังประสานกันดีเยี่ยมมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องรางแห่งความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง เหมาะกับผู้ที่ต้องการตั้งหลักใหม่ในชีวิต ฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่าพัฒนาไปอีกขั้นในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เป็นเจ้าของผู้ครอบครองได้ทั้งชายและหญิงไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยเลยค่ะ ทำจี้ห้อยคอ พลังแนบกาย ใส่กำไลเสริมพลังในทุกการเคลื่อนไหว วางบูชาเสริมฮวงจุ้ยและพลังบวกในบ้าน พกติดตัวเป็นเครื่องรางมงคลทุกก้าวย่างค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจแก้วเม็ดนี้นะคะ ทั้งมีความสวยละมุน สีเขียวแบบละมุนละมุนนะคะ และที่สำคัญยังเข้าตำราพรหมสามหน้าปวกพันชั้นด้วยค่ะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบนะคะ และอยากจับจองเป็นเจ้าของ ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิป ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ ไว้แอดมินจะหาของดี หาของสวยมาให้ท่านได้เลือกชม เลือกจับจองเป็นเจ้าของกันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ